จังหวัดสระแก้ว โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระแก้ว ยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรม ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก การผลิต การตลาด และการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ผ่านกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือ OTOP ด้วยการจัดประกวดผ้าไทยลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ และงานหัตถกรรมระดับจังหวัด ประจำปี 2568 โดยกรมพัฒนาชุมชนได้กำหนดการดำเนินงานโครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทย และงานหัตถกรรม กิจกรรมการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ และงานหัตถกรรม เพื่อพัฒนาทักษะผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปให้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประเภทผ้า และงานหัตถกรรมให้มีคุณภาพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยน้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา มาต่อยอดให้เกิดภูมิปัญญาของท้องถิ่น องค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ และเพื่อคัดเลือกผ้าลายพระราชทาน และงานหัตถกรรมที่ผ่านหลักเกณฑ์ การประกวดผ้าลายพระราชทาน ให้สามารถนำไปเป็นต้นแบบแก่ผู้ที่สนใจและบุคคลทั่วไปได้ สำหรับปีนี้จังหวัดสระแก้ว มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการโอท็อปเครือข่ายกลุ่มทอผ้าจังหวัดสระแก้ว ที่สนใจส่งผลิตภัณฑ์ผ้าทอเข้าประกวด มีจำนวนทั้งสิ้น 57 ผืน และงานหัตถกรรม 1 ชิ้น โดยในวันที่ 6 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 มีคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการประกวดผ้าลายพระราชทาน และงานหัตถกรรม ตามหลักเกณฑ์การประกวดผ้าลายพระราชทาน แล้วส่งเข้าประกวดในระดับประเทศ ภายในเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการส่งมอบผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ให้แก่กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปช่างทอผ้า ช่างหัตถกรรมทั่วประเทศ ได้สร้างสรรค์ผลงาน สร้างอัตลักษณ์ ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และนำไปสู่การพัฒนาการออกแบบเครื่องแต่งกายของใช้ของประดับ ของตกแต่งตามแนวพระราชดำริ ใส่ผ้าไทยให้สนุก คือความสุขที่ได้เลือกใช้ ศิลปะหัตถกรรมไทย เพื่อรายได้กลับสู่ชุมชน และการส่งเสริมการกระตุ้นให้ผ้าไทยทันสมัยสู่สากล เป็นที่นิยมในทุกเพศ ทุกวัย ทุกโอกาส และเพื่อประชาสัมพันธ์ผ้าไทย แต่ละประเภทให้เป็นที่รู้จักผ่านการประกวดผ้าไทยลายพระราชทาน ตลอดทั้งเพื่อเชิดชูเกียรติแก่ผู้ที่สืบทอดภูมิปัญญาไทย จึงได้จัดประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์และงานหัตถกรรมประจำปี 2568 ขึ้น และกิจกรรมในวันนี้ยังมีการจัดนิทรรศการ ผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าผ้าทอ ฝีมือของกลุ่มทอผ้าโอท็อปจังหวัดสระแก้วอีกด้วย